สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาม่าโอนะคะ จะมารีวิวนี่ค่ะ Soft Loaf Bread นะคะ ว่า 3 แบรนด์ยี่ห้อไหนแบบ slow มาก ยี่ห้อไหนปัง ยี่ห้อไหนโดน และยี่ห้อไหนน่าแบบเก็บสะสมนะคะ วันนี้มาม่าโอจะมาบอกทั้งหมดเลย แล้วก็จะมาพิสูจน์กันนะคะว่า 3 แบรนด์นี้แบรนด์ไหนที่เราจะน่าเก็บ แล้วก็ที่จะน่าสะสมนะคะ แบรนด์ไหนที่ราคาแพงราคาถูก หรือแบรนด์ไหน slow มาก slow น้อย วันนี้จะมาบอกหมดเลยนะคะ เรามาเริ่มจากแบรนด์แรกกันเลยนะคะ ก็คือ Delicious นะคะ แบรนด์นี้นี่ Soft Loaf Bread Delicious แบรนด์ที่ 2 นะคะ ที่อยากจะบอกก็คือนี่ค่ะ Soft Loaf Bread นะคะ ของ Cutie Creative อันนี้มันแบบว่าตอนนี้ rare แล้วนะคะ นานมากจำชื่อแบรนด์ไม่ได้แล้ว Cutie Creative นะคะ ปกตินี้จะมี 2 สี สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ วันนี้มาม่าโอเอาสีแดงมาให้ดูเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะของ Squishy Fun นะคะ นี่เป็น Soft Loaf Bread อีกเหมือนกัน ขอบอกราคาก่อนนะคะ ราคาโดยประมาณนะคะ อันนี้อยู่ที่ 390 บาท ส่วนตัวนี้นะคะอยู่ที่ 690 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้อยู่ที่ 390 บาทเหมือนกันค่ะ ดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ สกุชชี่นะคะของสกุชชี่ฟัน ตัวนี้นะคะ แพ็กเกจด้านหน้าเป็นแบบนี้เนาะที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมคะ น้องๆบางคนอาจจะมีแล้วนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้านี่ค่ะ มาแกะกันเลยนะคะ เป็นถุง โอ้ กลิ่นหอมค่ะ อันนี้กลิ่นหอมนะคะ นุ่มถือว่านุ่มมากเลย สโลว์มากเลยค่ะ นุ่มอ่ะ อันนี้ นี่นะคะ 390 บาทนะคะ โดยประมาณ มาดู ของ ไอ้นี่บ้างนะคะ ของ Cutie Creative Soft Loaf Bread Cutie Creative นะคะ สีแดงวันนี้ แพ็กเกจเขาจะเป็น อันนี้อะไรมาเนี่ย แพ็กเกจเขานะคะ จะเป็นถุงใส แล้วก็มี ผูกอย่างนี้นะคะ เป็นลวดสีทอง ทำออกมาเหมือนขนมปังเลยเนาะ อันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแลแล้วนะ ชุบ ลืมให้ดูด้านหน้า ด้านหน้าแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีตา อย่างที่บอกนะจะมีตาของเขาด้วย เป็นสีทองทอง เอาน้องเซยา ขอมาม้าหน่อยค่ะ อันนี้นะคะ มันก็จะมีกลิ่นขนมเหมือนกัน หอม ก็จะมีตา Cutie Creative วินิ่มอ่ะ นุ่ Slow มากเลย อันนี้ก็ slow อีกเหมือนกันนะ วางไว้ก่อนนะคะ เรามาดูของ Delicious กันบ้างนะคะ Delicious แพ็กเกจด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนแพ็กเกจด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นในลักษณะของถุงกระดาษ ต่างกันที่แพ็กเกจ แต่ข้างในก็ หอมมาก อันนี้หอมนะคะ นี่ความ slow ก็ slow เหมือนกันนะ สรุปแล้ว 3 แบรนด์ เดี๋ยวมาม่าจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ แบรนด์แรกสกุชชี่ฟันค่ะ เอาน้องเซย่ามาแล้วค่ะ แบรนด์แรกสกุชชี่ฟัน ขอสกุชชี่ฟันหน่อย อันแรกสกุชชี่ฟันอยู่ไหนคะ อันนี้มัน Cutie สกุชชี่ฟันคืออันนี้ ดูสีก่อนมาเปรียบเทียบสีนะคะ ความมันวาวสกุชชี่ฟันกับ Delicious นะคะ จะมันวาวแล้วก็สีจะอ่อนกว่า นี่ส่วน Cutie นะคะ สีเขาจะเข้มกว่า แต่เขาจะเนียนกว่าค่ะ มาให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าเขาจะเข้มกว่าแต่เขา ส่วนความหอมนะคะของกลิ่นขนมปัง ความหอมของสกุชชี่ฟันแล้วก็ Delicious จะมีมากกว่า Cutie Creative นะคะ Cutie เขาจะหอมแบบว่า หอมแบบอ่อนๆ หอมแบบผู้ดีผู้ดี <laughs> ส่วนนี้จะหอมแบบว่ากลิ่นขนมปังชัดเจนเลย แล้วก็ความ slow นะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูสกุชชี่ฟัน Cutie Creative ส่วนอันนี้ก็เป็น Delicious นะคะ 3 ตัวพร้อมกันเลย 1 2 3ความ slow พอๆกันเลยอะค่ะ คือนิ่มแบบ slow เหมือนกันเลย เพียงแต่ต่างกันที่อย่างที่บอกนะคะ คือสีและกลิ่นแค่นั้นเอง ฟันกับ Delicious จะนิ่มกว่า แต่ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนแบบว่าเขาจะใช้ข้างในคนละตัวกันอะแต่ slow เหมือนกันนะ มันต้องลองบีบอะ <laughs> อธิบายไม่ถูก แต่มัน slow เหมือนกัน เนี่ยเหมือนเขาจะใช้ข้างในเป็นวัตถุดิบคนละตัวกัน ก็คือสรุปแล้วนะคะ ทั้ง3แบรนด์นี้ ก็อย่างที่บอกนะคะ คือ slow เหมือนกันเลย คือทุกตัวโอเคหมดเลย เพียงแต่ต่างกันที่สีและกลิ่นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แบรนด์แค่นั้นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะหม่าม้าโอต้องจบการรีวิว soft loaf bread เพียงเท่านี้นะคะ น้องๆชอบแบบไหนอันไหนสะสมกันได้นะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ